ก็ไม่รู้ก็จะเบียด
อ้าว
สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวกำลังปรับกระจกนะ เอาเจริญพรนะญาติโยมนะที่อยู่ทางด้านหน้าก็ขออนุโมทนาบุญนะ
ลงโทษใช่ไหม
กุศลอันใดเหมือนกับนะงาน ทางนครศรีธรรมราชนะก็จะมีการจัดงาน
หลวงปู่มั่นแน่ นี่พระเกษมเอาหลวงปู่สุขเอา นี่หลวงปู่แหวนแน่ เอาหลวงปู่ทิม <laughs> นึกว่าหลวงปู่แหวน นี่หลวงพ่อโสดหลังนี่หลวงพ่อปานเนี่ย ปาน หลวงปู่ชอบ